ประกาศข่าวดีครั้งใหญ่ทำเอาเจนนี่รัชนกกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่สำหรับนักร้องสาวมากความสามารถเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ตอนนี้นั่งแท่นผู้ประกาศข่าวรายการทุบโต๊ะข่าวทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 feedback ตอบรับก็มีทั้งทางบวกแล้วก็ทางลบแต่เธอก็ไม่ท้อใจเธอนั้นตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่และดีเยี่ยมและในที่สุดเจนนี่ก็ได้อีกหนึ่งโอกาสสำคัญโดยทางด้านเอกชัยศรีวิชัยกับการก้าวขึ้นเป็นนางเอกภาพยนตร์ครั้งแรกโดยเจ้าตัวได้เผยข่าวดีพร้อมระบุเอาไว้ว่าตื่นมาเช้านี้มีข่าวดีแล้วก็น่าตื่นเต้นที่สุดจากป๊าบุญรอบศรีวิชัยกับการที่ได้เป็นผู้ช่วยผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องใหม่เรื่องเหมยแถมป๊ายังให้เป็นนางเอกอีกอ่านบทเสร็จขนลุกน้ำตาคลอทั้งท้าทายตื่นเต้นแล้วก็ยากมากๆเลยถามป๊าว่าลูกจะทำได้ไหมป๊าบอกว่าถ้าลูกตั้งใจเนี่ยทำได้แน่นอนสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้วฝากเป็นกำลังใจและรอติดตามด้วยนะคะจะตั้งใจทำทุกโอกาสให้ดีที่สุดค่ะภาพยนตร์โดยแม่เรียงฟิล์มล้อมวงมันภาพยนตร์ได้หมดถ้าสดชื่น3ค่ายนั่นเองนะคะ